สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเพื่อโลกเพื่อเรานะครับก็จะเป็นรายการที่ตีแผ่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและพลังงานนะครับและเราจะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับในการกลับมาอยู่อย่างเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้จุดหนึ่งที่ผมอยู่ก็คือใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเรื่องที่เราจะพูดถึงก็คือวิกฤตการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งปัจจุบันถึงแม้ว่าเราจะมีการรณรงค์ในการใช้พลังงานไฟฟ้าแบบประหยัดโดยอาจจะเป็นฉลากเบอร์ 5 หรือว่ารณรงค์การปิดไฟในชั่วโมงที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้แต่ว่าดูเหมือนว่าแนวทางในการรณรงค์ดังกล่าวไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นครับในช่วงของลงพื้นที่นะครับวันนี้เราจะไปสำรวจวิกฤตพลังงานไฟฟ้าถึงสาเหตุที่ความต้องการใช้ไฟฟ้ายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงพลิกฟื้นคืนฝันนะครับก็จะติดตามนะครับเรื่องของพลังงานทางเลือกพลังงานหนึ่งที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจสำหรับบ้านเราก็คือการผลิตพลังงานจากลมนะครับซึ่งถือว่าเป็นการศึกษาวิจัยจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าบริบทของเมืองไทยนะครับส่วนช่วงเปิดใจไขปัญหานะครับเราจะมารู้จักคุณค่าการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างและสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันในการลดพลังงานได้อย่างไรนะครับส่วนช่วงสุดท้ายครับร่วมมือร่วมใจพบกับกิจกรรมที่จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการลดพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพครับสำหรับช่วงแรกของรายการนะครับในช่วงลงพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันหน่อยครับว่าตอนนี้วิกฤตการใช้พลังงานไฟฟ้าของบ้านเรานับวันยิ่งเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากปริมาณความต้องการใช้มากยิ่งขึ้นติดตามจากรายงานครับ
ช่วงลงพื้นที่สนับสนุนโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ปัจจุบันระบบการผลิตกระแสไฟฟ้าของประเทศไทยประสบกับภาวะวิกฤตเนื่องจากการพึ่งพาผลิตไฟฟ้าโดยแก๊สธรรมชาติถึง 67% นับว่าเป็นตัวเลขที่มากเกินไปจึงก่อให้เกิดการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติและส่งผลให้ราคาไฟฟ้าสูงขึ้นตามไปด้วยความต้องการใช้ไฟฟ้ายังคงสูงขึ้นทุกๆปีโดยเฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยจะมีอัตราการเติบโตร้อยละ 2.4 กลุ่มธุรกิจและอุตสาหกรรมซึ่งมีสัดส่วนการใช้ไฟฟ้ากว่าร้อยละ 70 จะมีอัตราการเติบโตร้อยละ 3.3 หน่วยงานราชการร้อยละ 0.4 ทั้งนี้ธุรกิจที่เติบโตสูงที่สุดนั่นก็คือสำนักงานให้เช่าและระบบขนส่งส่วนภาคอุตสาหกรรมในกลุ่มยานยนต์อาหารแปรรูปเครื่องจักรอุปกรณ์ยังเติบโตต่อเนื่องจึงส่งผลให้ประเทศไทยนำเข้าทรัพยากรพลังงานจากต่างประเทศโดยเฉพาะน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติซึ่งสัดส่วนการใช้แก๊สธรรมชาติจะเพิ่มขึ้นจาก 35% เป็น 38% ภายในปี 2563 สำหรับแก๊สธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตกระแสไฟฟ้า โดยปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราการจัดหาแก๊สธรรมชาติวันละ 3,200 ล้านลูกบาศก์ฟุต โดยมีการผลิตในประเทศวันละ 2,200 ล้านลูกบาศก์ฟุต และนำเข้าจากประเทศพม่าวันละ 1,000 ล้านลูกบาศก์ฟุต ถึงแม้การรณรงค์ประหยัดการใช้ไฟฟ้าในรูปแบบต่างๆที่ผ่านมาได้รับการตอบรับและได้รับความร่วมมือจากประชาชน แต่ทำไมความต้องการใช้ไฟฟ้ายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือการรณรงค์ลดใช้ไฟฟ้าช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย จึงทำให้มีเงินเหลือมากพอสำหรับการสรรหาเครื่องอำนวยความสะดวกให้แก่ตนเอง อาทิเช่น เคยใช้พัดลมก็เปลี่ยนเป็นใช้แอร์ ตู้เย็นเล็กเกินไปก็เปลี่ยนให้ขนาดใหญ่ขึ้น ปัญหาทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ดังนั้นหมายถึงอนาคตของประเทศอาจจะต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมทั้งสิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดหาเชื้อเพลิง เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าให้มากขึ้นอีกด้วย
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรามาติดตามกังหันลมผลิตไฟฟ้าที่คนไทยสามารถพัฒนาขึ้นเองได้ครับ เอาละครับในช่วงพลิกฟื้นคืนฝันนะครับผมพาคุณผู้ชมไปที่อาคารวิจัยประยุกต์พลังงานลมน้ำและแสงอาทิตย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับซึ่งที่นี่ครับเขามีการผลิตกังหันลมสายเลือดไทยจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการใช้เทคโนโลยีและการประหยัดพลังงานได้หรือไม่อย่างไรติดตามครับ
ช่วงพลิกฟื้นคืนฝันสนับสนุนโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
การผลิตกระแสไฟฟ้าที่ผ่านมา เรียกได้ว่าต้องพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งที่มีในประเทศและนำเข้าจากต่างประเทศ รวมถึงตัวกังหันลมที่ผลิตไฟฟ้าที่เห็นติดตั้ง ส่วนหนึ่งเป็นเทคโนโลยีนำเข้าจากต่างประเทศ แต่มีนักวิทยาศาสตร์ไทยท่านหนึ่ง มีแนวคิดว่าการนำกังหันลมจากต่างประเทศมาใช้งานนั้นผิดหลักของลม ซึ่งลมบ้านเรานั้นมีความเร็วลมต่ำกว่าต่างประเทศ ส่วนใบพัดและระบบก็ไม่ได้ถูกออกแบบให้ใช้กับความเร็วลมในประเทศไทย วิศวกรไทยจึงได้ออกแบบระบบทางวิศวกรรมและทางเทคโนโลยีเพื่อผลิตกังหันลมไฟฟ้าความเร็วลมต่ำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนำโดยดร.วิรชัยโรยนรินทร์ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยประยุกต์พลังงานลมน้ำและแสงอาทิตย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีซึ่งได้จัดตั้งอาคารวิจัยประยุกต์พลังงานลมน้ำและแสงอาทิตย์ขึ้นนับว่าเป็นที่แรกในประเทศไทยเพื่อวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องพลังงานทดแทนแก่นักศึกษา วิจัยพัฒนาชุดความรู้ทางด้านเทคโนโลยีพลังงานที่เหมาะสมกับประเทศไทย โดยเฉพาะกังหันลมผลิตไฟฟ้าสายเลือดไทย เพื่อรองรับความต้องการเทคโนโลยีในอนาคตสำหรับโครงการหลักๆที่ทำอย่างชัดเจน อาทิเช่น โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริ อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นโครงการตัวอย่างทางด้านพลังงาน สร้างกังหันลมผลิตไฟฟ้าขายให้ส่วนภูมิภาค ระบบจำหน่ายไฟฟ้าจำนวน 20 ชุด ขนาดกำลังผลิตรวม 50 กิโลวัตต์ และโครงการลดค่าใช้น้ำมันดีเซลที่เกาะล้าน เมืองพัทยา ระบบการติดตั้งเป็นแบบฟาร์ม กังหันลมจำนวน 45 ตัว เพื่อดึงดูดการท่องเที่ยว และเหมาะสมกับสภาพติดตั้งที่เป็นภูเขาสูงชัน มีกำลังผลิตรวมกันถึง 200 กิโลวัตต์ ความโดดเด่นของกังหันลมสายเลือดไทย ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตเทคโนโลยีพลังงานทดแทนที่มีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ด้วยการนำความรู้ที่มีมาประยุกต์ใช้ให้มีพลังงานอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ประเทศไทยก็ต้องประหยัดเชื้อเพลิง ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยจึงจะดี
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าไปติดตามในช่วงของเปิดใจไขปัญหาครับ